สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าปัญหาเรื่องการขับถ่ายเนี่ยบางทีเราก็มองเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ในมุมมองของการแพทย์แผนไทยแล้ว สัญญาณพวกนี้อาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสสัญญาณเตือนจากภายในร่างกาย ตามหลักการแพทย์แผนไทยกันครับ
ไหน ลองนึกตามกันดูนะครับ อาการแบบเนี้ยคุ้นๆกันบ้างหรือเปล่า อย่างเช่น ต้องเบ่งแรงๆมากเวลาจะเข้าห้องน้ำหรือว่ารู้สึกเหมือนถ่ายออกมาไม่หมด ไม่สุดสักที หรือบางที สามถึงห้า วันถึงจะถ่ายครั้งหนึ่ง หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะก็เป็นเรื่องปกติละมั้ง แต่เชื่อไหมครับว่าตามหลักการแพทย์แผนไทยแล้วเนี่ยอาการแบบนี้แหละครับ คือภาวะที่ผิดปกติ และอาจจะอันตรายได้เลยนะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้โดยที่ไม่ดูแลแก้ไขอะไรเลย นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงกันแน่ เพราะว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะไม่ได้มองแค่ที่อาการภายนอกนะครับ แต่จะมองลึกลงไปถึงความไม่สมดุลของธาตุต่างๆ ในร่างกาย ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันครับ
สาเหตุแรกสุดเลยนะครับก็คือ ลมเดินไม่สะดวกครับคำว่าลมในที่นี้นะครับไม่ได้หมายถึงอากาศหรือลมที่พัดไปมานะ แต่เป็นเหมือนพลังงานที่คอยขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ที่อยู่ข้างในร่างกายเราครับ ทีนี้พอลมมันเดินไม่สะดวกเกิดอะไรขึ้น คือปกติแล้วเนี่ยลมมันต้องทำหน้าที่พัดพากากอาหาร ให้เคลื่อนตัวลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ แต่พอลมมันติดขัด มันก็เหมือนกับว่า ลมมันถูกกักเอาไว้ ไม่ยอมทำงาน การบีบตัวของลำไส้ก็เลยอ่อนแรงลงไป ผลลัพธ์สุดท้ายที่ตามมาก็คือ อุจจาระที่แห้ง แข็งแล้วก็ตกค้างอยู่ในลำไส้ของเรานั่นเองครับ
มาต่อกันที่สาเหตุที่ สอง เลยครับ นั่นก็คือธาตุไฟย่อยหย่อน ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับธาตุไฟก็เหมือนกับเตาเผาพลังงานในร่างกายเรานี่แหละ ที่คอยทำหน้าที่ย่อยอาหาร แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานให้เราครับ แล้วพอเตาเผาของเรามันอ่อนกำลังลง มันก็จะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ตามมาแบบนี้เลยครับ คือพอกำลังไฟมันอ่อนปุ๊บ กระบวนการย่อยแล้วก็การขับถ่ายมันก็เลยช้าลงไปด้วย ทีนี้ร่างกายก็เลยมีเวลาดูดน้ำกลับจากกากอาหารเยอะเกินไป สุดท้ายก็เหมือนเดิมเลยครับ คืออุจจาระจะแห้งแล้วก็แข็งมากทำให้ต้องใช้แรงเบ่งเยอะเป็นพิเศษ
สาเหตุที่สามเนี่ยฟังดูน่ากลัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือภาวะโลหิตเป็นพิษ ซึ่งมันเป็นผลพวงโดยตรงเลยนะครับ จากการที่ของเสียมันตกค้างอยู่ในร่างกายเรานานเกินไป
หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือแนวคิดที่ว่าของเสียไม่ออก พิษย้อนเข้ากระแสโลหิตครับ คือมันหมายความว่ากากอาหารที่มันค้างอยู่ในลำไส้เราเนี่ย มันไม่ได้นอนรอเฉยๆนะครับ แต่มันกำลังค่อยๆ ปล่อยสารพิษกลับเข้าไปในระบบเลือดของเราอยู่ตลอดเวลาเลย และสาเหตุสุดท้ายอันนี้เกิดจากการกระทำของเราโดยตรงเลยครับ นั่นก็คือลมตีขึ้นบน ซึ่งมันเป็นผลมาจากการที่เราพยายามเบ่งแรงๆผิดธรรมชาตินั่นเอง ในทางการแพทย์แผนไทยเขามีคำกล่าวเอาไว้เลยนะครับว่า ลมผิดทางเป็นลมร้าย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงอันตรายของการฝืนธรรมชาติการเคลื่อนไหวของพลังงานในร่างกายได้ชัดเจนมากๆเลยครับ คือการที่เราเบ่งแรงๆเนี่ยมันจะดันให้ลมตีกลับขึ้นไปข้างบน โดยเฉพาะที่ศีรษะทำให้ความดันในร่างกายเรามันแปรปรวน แล้วก็อาจจะนำไปสู่อาการอย่าง หน้ามืด วิงเวียน หรือว่าหมดสติไปเลยก็ได้ ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าข้างในร่างกายเรามันกำลังเกิดความไม่สมดุลพวกนี้อยู่ ในส่วนถัดไปนี่แหละครับ เราจะมาเชื่อมโยงให้เห็นกันเลยว่า ปัญหาที่อยู่ข้างในเนี่ยมันส่งสัญญาณอะไรออกมาให้เราเห็นข้างนอกบ้าง ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ อย่างเช่น พอมีพิษในกระแสเลือดเยอะๆ มันก็จะแสดงออกมาทางผิวพรรณที่ดูหมองคล้ำเป็นสิวง่าย หรือว่ามีกลิ่นตัว ส่วนอาการลมตีขึ้น และความดันแปรปรวน ก็จะทำให้หน้าแดงง่าย ปวดหัวมึนงง และพอทุกอย่างมันรวนไปทั้งระบบ สุดท้ายก็จะรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียแบบไม่มีสาเหตุนั่นเองครับ แต่คำถามที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ แล้วถ้าเราปล่อยให้ภาวะเรื้อรังแบบนี้มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆล่ะ อะไรคืออันตรายในระยะยาวที่กำลังรอเราอยู่ ในมุมมองของแพทย์แผนไทยนะครับ ภาวะแบบนี้ถูกเรียกว่าเป็นบ่อเกิดโรคร้ายเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็หมายความตรงตัวเลย คือเป็นสภาวะที่การสะสมของเสียและสารพิษเรื้อรังเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนแหล่งเพาะเชื้อชั้นดีของโรคร้ายแรงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ผลกระทบในระยะยาวที่มันเกิดขึ้นข้างในก็คือลำไส้ของเราจะเกิดความร้อนสะสม เส้นทางเดินพลังงานต่างๆ ในช่องท้องก็จะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะเกิดเป็นก้อนแข็งๆ หรือเส้นที่มันตึงๆ ตีบๆ ขึ้นมาได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อโรคร้ายแรงในอนาคตทั้งนั้นเลยครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปหัวใจสำคัญของความไม่สมดุลทั้งหมดนี้กัน เพื่อให้เห็นภาพรวมและหนทางที่จะกลับมามีสุขภาพที่สมดุลอีกครั้ง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากให้เข้าใจตรงกันในวันนี้ก็คือ เราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับว่าปัญหาการขับถ่ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาการเล็กน้อย แต่มันคือสัญญาณเตือนของทั้งระบบที่กำลังบอกเราว่า เฮ้ย ตอนนี้ลมกำลังติดขัดนะ ไฟย่อยก็อ่อนลงธาตุก็ไม่สมดุล แถมยังมีพิษสะสมอยู่ด้วย การจะแก้ไขปัญหานี้ได้จริงๆเนี่ยจึงต้องทำแบบองค์รวมครับ โดยมุ่งไปที่การปรับสมดุลใน สี่ ส่วนหลักๆ นี้เลย ก็คือ หนึ่ง. ทำให้ลมเดินสะดวก สอง. เสริมกำลังธาตุไฟ สาม. ปรับสมดุลของธาตุทั้งหมด และสุดท้ายคือฟื้นฟูระบบการขับถ่ายให้กลับมาเป็นปกติให้ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะครับว่าสัญญาณเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยจริง ๆ แล้วร่างกายของเรากำลังพยายามจะบอกอะไรกับเราอยู่กันแน่ การเริ่มต้นหันมาฟังเสียงจากข้างใน อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการดูแลสุขภาพของเราในระยะยาวก็ได้นะครับ